มาแล้วขวัญชนกมาแล้ว
สวยติดแม่
หนูพี่เขารอแล้วนะลูกนะ
นี่เจ้าสาวใช่ไหมเนี่ย
อีหนูไม่ต้องอายลูกเปิดหน้าโชว์เจ้าบ่าวไปเลย
โอ้ ให้ลูกลงมา
เอาซะแล้ว
อย่างนั้นนกแก้วมาขอ
ปีนี้ไปเยอะครับ ไอ้ปีนี้จะบ้าไปแล้ว
ดี ถอยพอไหมคะจะแต่งก็แต่งสักทีสิ
เจ้าสาวเหรอเนี่ย
ขวัญชนกลูกขวัญชนก
โอ้โหเอางี้งั้นถ้าอย่างนี้ไม่ต้องจัดพิธีเลยเดี๋ยวรถน้ำสังเข้าหอไปเลย
รถน้ำสังเลย
ไปน้ำสังมา
ไปน้ำสัง
ไอ้หนู
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้พระองค์เทพราชมาถึงหน้าเมืองแล้ว
เฮ้ย มาไง ตายแล้ว ไปเลยเฮ้ยเทพราช
มีหน่วยอารักขามาด้วยครับ
เฮ้ย
ต้องให้แตกตื่นแบบนี้ ต้องหวาดกลัวแบบนี้ ถึงจะเข็ดจะจำกัน อุ้ย ไอ้หนู ใช่ปะเนี่ย
พ่อ
เอ้า โธ่เอ้ย
ไม่เคยแต่งตัวสวยใครเขาเลย
ทุกเทศกาลก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยลูก
ครบรอบ7 ปีก็ทาหน้าขาว ปีใหม่นี้จะถ่ายรูปลงก็ทาหน้าดำอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรลูกควรจับได้
เวลาออกกล้องยังไม่เคยมีความทรงจำที่ดีกับใครเขาเลย
เอาแน่เอาแน่ยังไงเราทำเพื่อหน้าที่ลูก
เอ๊ะแต่หนูไม่เครียดหรอกวันนี้ครับพ่อหนูดีใจครับ
ดีใจทำไมอ่ะ
แต่เขาจะถ่ายรูปกันปีใหม่ใช่ไหม
ใช่
อย่างน้อยหนูก็ไม่ได้สกปรกคนเดียว
ใครอ่ะ
มีลุงเจ็บกับป้าแววอยู่ด้วย ลุงเจ็บป้าแวว
เนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะ ไปนอนโรงพยาบาลหลายคืนนะ หมอต้องฉีดยาผิดมาแน่เลย
ไอ้เข้าโรงพยาบาลไปหวีเป๋มา
เขาว่าอยู่ไม่ได้ลูกต้องย้าย
ไม่ใช่มันอยู่ได้แต่หมออยู่ไม่ได้
หมออยู่นอนไม่ได้เลยหมอต้องเดินผ่านไง
หมอเข้ามาเช็คไข้ไอ้นี่ตื่นตลอด
อ๋อตัวตื่น
พ่อเข้าไปเคลียร์ครับพ่อ
ไอ้หนู ไอ้หนูเข้าไปไม่ได้ลูกเดี๋ยวพ่อเข้าไปเคลียร์ข้างในก่อนรอตรงนี้เดี๋ยวพ่อออกมารับ ข้าพเจ้าเทพราช ได้มาเยี่ยมที่น้องพิสัยแล้ว ประดับธงปลิวสวายด้วยสวยสดงดงาม จัดงานอย่างสมเกียรติ ที่แผ่นดินนี้ เขาจัดงานอะไรกันท่าน ท่านเป็นใคร
อ้าวจำอาไม่ได้แล้วลูก
ชื่ออะไร
อาไง
ชื่ออะไร
ก็
ชื่อ
อาเดช
อะไร
เดชอุดมไงลูก อาเองไง
พระเจ้าอาเดชอุดม
เออ
น้าประทานอภัยด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่ได้มานานจำแทบไม่ได้ ยังเหมือนเดิมเลย
ยังหล่อเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม แล้วเป็นใครผู้ชมครับ
โอ้ยมาปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย
นี่ใครกัน
พระเจ้าอาพระเจ้าอา
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
สี
สีอะไร
สี
สีอะไรสีอะไร
สีกัญญา สีวิกา
เพิ่งออกมาหรือไง
ไหลหมด
นี่พระเจ้าอาศรีวิกา หลานขออภัยด้วยหลานเป็นคนแบบนี้เองต้องขออภัยทำให้ตกใจพระเจ้าค่ะ
เปียกหมดเลย
พระเจ้าอาทั้งสอง จัดงานอะไรกันพระเจ้าค่ะ
งานพิเศษสมรสไงลูก
ระหว่างใครกับใคร
เทพประธานกับขวัญชนก
เทพประธานของชนกจะแต่งงานกัน ทำไมไม่บอกกระหม่อมฉันก่อน
เอ้าก็เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อหลานไม่ใช่หรือไง
แต่กระหม่อมฉันเป็นผู้จัด เอาแบบนี้ เดี๋ยวก็หม่อมขอเคลียร์ทีละคนรอสักครู่พระเจ้าค่ะ แล้วนี่ใคร ฮะ หันหลังคุยกันจะรู้เรื่องหรือไง หันหน้ามาคุยกันสิ หันหน้ามา
ถวายบังคมเพคะ
โอ้โหแม่นางบ้าข้ามปีเลยเว้ย คุณ โอ้โห ขนตาหรือใบพัดลมเนี่ย พัดทีเย็นวาบเลย
ลาวเฝ้าสวนแม่นบ่
ใช่แน่ โดยกระด้อยเฮ้ย
ลาวเฝ้าสวน
ใคร ทะลึ่งขึ้นหน้าใหญ่แล้ว
พ่อแม่น
เราเทพราช
จ้ะ
จอมประมุข แห่งเสรภูมิ ใคร ชื่ออะไร
ขวัญนก
ขวัญอะไรนะ
ขวัญชนก
ขวัญชนก
ใช่
นกอะไร
นก
นกอะไร
นกเขาจะก้าว เอ้า
ขวัญชนกมีเอ้าเลย นี่หรือน้องสะใภ้ขวัญชนก อ้าว จะแต่งงานเหรอ
ใช่ แต่
ขวัญชนกแน่นะ
แน่
แน่ใจขวัญชนก
แน่นิดนึง
<laughs> เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ด้วย รอตรงนี้ก่อน